Everybody shake it, baby.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเป็นจุด unseen บ้านท่าฤทธิ์นะครับผมหลาย ๆ ท่านเคยมาท่องเที่ยวบรรยากาศนิวซีแลนด์ที่ประเทศไทยเราโดยที่ไม่ต้องไปต่างประเทศนะครับ ไม่ต้องบินข้ามประเทศไปเที่ยวถึง นิวซีแลนด์นะครับ มาที่นี่ก็มาชม น้องแพะนะครับ มาให้อาหารน้องแพะกัน แล้วก็มาอัปเดตน้ำในเขื่อนป่าสักนั้นนะครับ วันนี้กับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ วันนี้น้ำอยู่ที่ สี่สิบสามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ พาท่านผู้ชมชมน้ำในเขื่อนป่าสักด้วยนะครับ แล้วก็ชมน้องแพะวันนี้นะครับ เป็นของขวัญวันแม่นะครับผม ของขวัญวันแม่วันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูน้ำทะเลใกล้ๆกันนะครับ นี่แหละครับ น้ำในเขื่อนก็มีอยู่ที่ สี่สิบสาม นะครับ สี่สิบสามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออภัยอาจจะมีเสียงลมแรงนะครับท่านผู้ชม เป็นจุด unseen บ้านท่าฤทธิ์นะครับผม ก็มีข่าวนะครับให้รับชมนะครับ พร้อมกับภาพสวยๆนะครับ หลากหลายช่องนะครับที่มาทำข่าวนะครับ ท่องเที่ยวจุด unseen บ้านท่าฤทธิ์นะครับผม แนะนำท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องไปบินข้ามประเทศไปเที่ยวนิวซีแลนด์แล้วนะครับ เป็นจุด unseen บรรยากาศนิวซีแลนด์บ้านท่าฤทธิ์ครับ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยละครับ วันหยุดนี้ท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันครับ วันหยุดวันแม่นะครับ ขอให้คุณแม่ทุกท่านจงมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ สมปรารถนานะครับ ในสิ่งที่คิดไว้ทุกท่านเลย แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอให้มีความสุขสมปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผม เดี๋ยวเจ๊เอ๋จะให้อาหารน้องแพะนะครับท่านผู้ชม เราไปให้อาหารน้องแพะกันนะครับ ไปอุดหนุนน้องๆนะครับ ที่มีรายได้จากการหายอดกฐินมาขายเพียง ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับผม อ่าเรามาอุดหนุนน้องๆกันนะครับ นี่นะครับ น้องๆน่ารักมากๆเลยนะครับ น้องก็มีรายได้นะครับ จากการขายยอดกระถินเนาะอ่า เดี๋ยวเราให้น้องนะครับ กับยอดกระถินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารน้องแพะกันนะครับนะครับ น้องเวลาน้องเห็น น้องก็จะรีบมาเลย <laughs> นะครับผมเดี๋ยวอ่าอ่าไปลูก อันนี้จะเป็นแม่แพะนะครับผม มาแล้วนะครับ แม่แพะ <laughs> แม่แพะ ลูกแพะเริ่มวิ่งมาแล้วนะผม โอ้ ลูกแพะเริ่มวิ่งมาแล้วครับท่านผู้ชม อ่าอ่ากระจายกระจายอ่ะแบ่งแบ่งกันไปนะครับ มีคลิปไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปอ่าไม่ยาวนานนะครับผม อ่า เป็นคลิปไม่ยาวนานนะครับท่านผู้ชม เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำท่องเที่ยวไทยเรานะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับท่านผู้ชม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วพบกับ จ๊ะเอ๋ CHANNEL ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ
Everybody shake it, baby. Everybody.